นี้คุณธิภาพร้อมแล้วที่จะวิเคราะห์เรื่องทองคำให้ฟังคุณธิภาสวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับเชิญเลยฮะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดแล้วนะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ระดับ 1,440 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะสำหรับอาทิตย์นี้ก็ดูแล้วก็ถ้าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นสูงอีกเช่นกันนะคะก็หลักๆยังเป็นเรื่องของสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะดูแล้วว่าถ้ายังไม่มีการคลี่คลายลงนะคะแล้วก็ถ้าดูแล้วเหตุการณ์ยังแย่ลงอยู่ก็มีโอกาสผลักให้ราคาทองคำสูงขึ้นโดยที่ตอนนี้เองก็มีประเทศอิหร่านเพิ่มขึ้นมาอีกประเทศหนึ่งนะคะโดยที่กรอบราคาทองคำสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับ 1,400 เหรียญจนถึง 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าเทียบเป็นเงินบาทบ้านเราก็ตกอยู่ที่ 20,100 บาทนะคะจนถึง 21,400 บาทต่อบาททองคำนะคะโดยที่จุดที่สำคัญของราคาทองคำก็คือจุดที่ 1,450 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าสามารถผ่านจุดนี้ไปได้ก็มีโอกาสได้เห็น 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ภายในอาทิตย์นี้นะคะ
อืม
แล้วก็ตัวสถานการณ์หลักๆก็ยังเป็นสถานการณ์ของตะวันออกกลางซึ่งเป็นตัวปัจจัยหลักที่ผลักทำให้ราคาน้ำมันขยับสูงขึ้นอย่างจะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันอย่าง NYMEX เองก็ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ105เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวหลักเลยเหมือนกันที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อพอราคาน้ำมันขึ้นทองคำก็ขึ้นด้วยพร้อมกันก็เลยช่วงนี้ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นได้ว่าพอน้ำมันขึ้นทองขึ้นน้ำมันลงทองก็จะลงด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าดูนี่การประชุมของกนง.ที่จะขึ้นดอกเบี้ยนี่จะมีผลกับเรื่องค่าเงินบาทที่จะสะท้อนถึงราคาทองคำในบ้านเราด้วยไหมฮะ
ก็น่าจะส่งผลเหมือนกันค่ะในเรื่องของค่าเงินบาทที่อาจจะมีโอกาสในการแข็งค่าขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเราดูในแง่ของปัจจัยรวมแล้วเชื่อว่าสถานการณ์ของตะวันออกกลางน่าจะส่งผลกับราคาทองคำโดยรวมมากกว่านะคะแต่ว่าถ้านักลงทุนที่ยังไม่มีทองอยู่ในมือตอนนี้และอยากจะเข้ามาสะสมนะคะอยากจะให้ระมัดระวังในการเข้ามาลงทุนนิดนึงด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้ามีข่าวใหม่ตัวไหนที่ออกมาดูแล้วจะเป็นตัวที่ส่งผลในแง่ของการคลี่คลายของสถานการณ์ในตะวันออกกลางน่าจะมีผลทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับลดได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงอาจจะมีโอกาสในการปรับลดประมาณสัก30 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือว่า300 บาทได้ภายในหนึ่งครั้งได้เลยนะคะค่อนข้างเร็วทีเดียว
โอ้โหราคาแรงขนาดนั้นเลย
ค่อนข้างแรงเพราะว่าอย่างในสัปดาห์ที่แล้วพอมีข่าวว่าทางลิเบียน่าจะดีขึ้นภายในหนึ่งคืนทองคำก็ปรับลดลงมาประมาณ20 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ต้องถือว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ต้องระมัดระวังในการลงทุนทองคำพอสมควรนะคะค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณธิภาครับและท่าน